มีเมนูของว่างมานำเสนออีกแล้วท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นเค้กกล้วยหอมเนาะ เอามาจากร้านสาวแสง เอามาให้ซุมมัน ซุมแซวนี่กินพี่น้อง นี่เค้กกล้วยหอม ทางนี้พากันกินส้มอยู่ กินเยอะเป็นแต่ไข่เค็ดแขวแท้เดี๋ยวนี้
อันนี้ส้มกับแดงค่ะ ผ่าคือกัน ฮะ แม่ของเจ้าละอยู่นี่
พากันกินส้มบักเฟือง เอาส้มกับหวานเนี่ยมันเข้ากันอยู่บ่ซุมเจ้า
บ่เข้าแล้ว
หึ บ่
สิกินแต่หวานลาม
สิกินหวานแล้วสิกินส้มเดี๋ยวนี้
กินหวาน
เป็นยังไง
เต็ม
บึกเลย
มันส้มแฮงปานนั้นบ่ เพราะฉะนั้นก็กินตัดกับขนมนี่ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี รอบบ่ายยังมีซุมแซวอีกอยู่
ชบยามค่ำ
พันยังหวานกว่า
ของอันแม่เฒ่าเนี่ย มันอันพันธุ์เดียวกันบ่ของปลาร้าน่ะ
อันเดียว
พอมันแซ่บอยู่แล้ว มันก็ส้มบ่ได้แฮง แล้วแต่ผู้มัก
ตัวนี้ก็พันเดียวนะเยอะนี่
มันเป็นหมากน้อยแล้วมันหวาน
ถ้ากินส้มบักเฟือง
หมากใหญ่แล้วมัน
มาดู มาดูเค้กนี่ อันนี้เค้กที่บ่มีอันเห็นกล้วยถูกเนาะ กล้วยหอม ในตลาดเขาขายถุงละ 15 บาท ถุงส่ำใหญ่กว่าหัวอีกเนาะ ก็เลยซื้อมาให้อันสาวแสงเฮ็ดเค้กขายแน่ แล้วก็เอามาแบ่งให้เขาเจ้า แจกให้เขาเจ้ากินแน่ แต่ว่านางกล่องใหญ่ๆ นางขายกล่องละ 40 พุ้นแน่นี่ กล่องใหญ่นี่ ถ้ากล่องน้อยแบบนี้น่ะ นางขายอัน 30 นางว่า
ซื้อแล้วก็ไม่
นี่เนาะ แต่ว่าอันนี้นะใส่อันนี้พร้อมเลยพี่น้อง ใส่ลูกอัลมอนด์นี่ นี่ อันนี้อัลมอนด์แล้วก็สิเป็นช็อกโกแลตเนาะ อันนี้นะ บ่แม่นลูกเกดได้ ช็อกโกแลต
แล้วถามอัน
อัลมอนด์นะจ๊ะ
ยายจอมว่าเฮ็ดอัน
เดี๋ยวบ่มีจะแกะให้ดู
วันเกิดอีปุ้ยนั่น ซื้อเค้กลายปานใด
เค้กกล้วยหอมเนาะ
ที่ 100
มันก็ใส่หลายอย่างอยู่ได้ ใส่ทั้งนม ใส่ทั้งเนย ใส่ทั้งอัน
เพิ่นนั่นแหละ
100 ก็ซ้ำนี่เด้
ผงฟู ใส่ทั้งน้ำมัน ใส่ทั้งหยังพี่น้องนี่
เอาไว้ง่าย
เดี๋ยวจะ นี่ แบบ
สิเค้กก้อนใหญ่บ่
นี่
แล้วร้อย
เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้า
กิน
นี่เนื้อมันแบบนี้เนาะ นางใส่ใส่นะจ๊ะ
หอม เออ กินกับข้าวแล้ว
เค้กกล้วยหอมแท้นะจ๊ะ บ่ได้แม่นใส่กลิ่นกล้วยหอมเด้ บางร้านเขาเจ้าใส่กล้วยน้ำว้า แต่ว่าสิใส่กลิ่นนั่นกล้วยหอมจั่งซี้มันก็มีเหือนเนาะ นี่เนาะ นางขายชิ้นใหญ่ชิ้นละ 40 บาท ดู นี่
ผู้ลางคนกินกับข้าวก็แซ่บ
โอ้ย กินก็อิ่มนี่นะ
มันหวาน
เนาะ ในห้างนี่เขาขายแพงเนาะ ในห้างนี่ก็แพงเหือนเนาะ เบิ่งในพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่
เด้ผมมาแล้วบอกแล้ว
ไหน
ว่าเฮ็ดงานบ่ลุง
อ่ะ กิน ยาย เค้ก เอามากะบ่ได้เฮ็ดเบิดดอก สาวแสงเพิ่นนั่นขายแน่ แล้วกะบ่าวหมีแบ่งมาให้อันซุมยายๆ กินแน่ แล้วกะส่วนหนึ่งน่ะเพิ่นสิเอาไว้เฮ็ดโรงทานวันที่ 26 ไปวัดป่า ส่วนหนึ่งเนาะ แต่ว่าสิเฮ็ดชิ้นน้อยๆ พอเฮ็ดไปแจก อันนี้บ่ได้ใส่ไส้ คุณยาย ชิมดู สิเอาตัวมีไส้หรือบ่มีไส้ อันนี้บ่มีไส้
ให้ยายเพิ่นบ่มีไส้
เอา ย่านยายบ่มัก อันนี้มันเป็นไส้อันอัลมอนด์กับช็อกโกแลต อยากได้ไส้หรือบ่มีไส้ เอาชิมดูเนาะ แต่ซุมื้อนี่ก็ดีอย่างหนึ่งเด้พี่น้อง อยากหยังก็ได้กิน เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือสาวแสงลาวก็เฮ็ดเค้ก เฮ็ดคุกกี้ เฮ็ดสารพัดอย่างเนาะ อยากหยังสั่งเพิ่นได้ เพิ่นก็เฮ็ดให้ได้ ทุกอย่าง เค้กหน้านอกหน้านิ่ม หรือสิเอากล่องใหญ่
ตะกี้นะ อันนี้ว่ากินเค้กมีแต่ปากช่องโลด
โอ้ย แต่กี้อยากหยังกะ
บ่ได้กินปากช่องอะไร
ซุมื้อนี่สั่งเอา
แม่น
ปากช่องนะก็เฮาก็มีนี่
โอ้ย
บ่ได้มี
เห็นแต่ในโทรทัศน์ เฮ้ยเอ้ย
ตะกี้บ่ได้มีนะ
ซิมเบิ่ง แม่เฒ่า แซ่บ
แซ่บ กินกับ
แซ่บ อันนี้มันเฮ็ดจากกล้วยหอม
มันเหลือแล้วมันกินกับข้าวมื้อแลงไปหาแม่เฒ่า
คุณยายนี่ลาวมักกินกับข้าว
แซ่บ หอม
มันสิหอมกล้วย
แม่น
อันคือมันเฮ็ดจากกล้วยอันนี้นะ กล้วยหอม
แซ่บแซ่บ
บ้านเฮาเอิ้นว่ากล้วยเขียวหั่นเด้ กล้วยสุกเขียวนั่น
เห็นเขาเฮ็ดเนาะ โทรทัศน์ ใครมีกล้วยสุกแล้วเฮ็ดอันขนมกล้วยเขาว่า
เออ
เขาก็บ่ได้สลาวใจอันนั้นได้ มะพร้าวได้
แต่บ่มีนะอยาก พี่น้องอยาก แต่ว่าก็อดใจอยู่เนาะ มันสิหอมกล้วย ขอซิมนิดนึงนะจ๊ะ มื้ออื่นสิไปหาหมออยู่ มื้ออื่นสิไปฝั่งไทยไปหาหมอ ขอชิมแค่นี้
กินแล้วแล้ว
เพราะว่าขนมเนี่ยมันมีทั้งหวาน มีทั้งไขมันเนาะ พวกเป็นไขมัน พวกเบาหวานก็คืองดเลย ว่าสิเป็นพวกน้ำส้ม น้ำดื่ม น้ำอัดลม แต่ซิมแค่นี้จริง ๆ มันทำมาจากกล้วย มันก็หอมกล้วย แต่ขนมแสงเนี่ย ลาวบ่ได้เฮ็ดหวานเกินนี่พี่น้อง แบบหวานแบบว่าสิเป็นน้ำเหมือนกัน
หวานแฮงลูก
ลาวสิเฮ็ดแบบรสชาติแบบมาตรฐานน่ะ นอกจากคนที่แบบกินหวานดี กินกับข้าวนี่แซ่บนี่น้อย แม่เฒ่า
แซ่บ กินกับข้าว
มันสินุ่มเด้
มันหอม
อันนี้เค้กแล้วนุ่มอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบ ยับมา อันนี้จะเป็น แล้วใส่แต่อัลมอนด์เนาะ อันนี้สิใส่ทั้งอันช็อกโกแลต อันนี้อัลมอนด์ แต่อันนี้บ่ได้ใส่หยังนี่พี่น้อง บ่าวหมีจะจิ้มให้ดู นี่ เค้กแล้วนะฟูนุ่มเนาะ แล้วก็หอม กล่อง
มันม่านมาจากไหน
กล่องกระดาษฟอยล์นี่ก็กล่องละ 5 บาทพุ้นเด้ แล้วก็เลยขาย 40 นี่ บ่าวหมีจะให้ดู อันนี้จะเป็นอัลมอนด์นะจ๊ะ แล้วบ่ได้เฮ็ดกูกูกากานะจ๊ะ แล้วลงทุนอีหลี นี่ มันสิแหมๆ ใหม่ๆ น้อยนึงเนาะ นี่เค้กเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูข้างหน้ามัน นี่เห็นบ่ ถ้าเป็นเค้กกล้วยมันต้องฟูแบบนี้ นุ่มแบบนี้ แล้วก็หอมแบบนี้ และก็อร่อยแบบนี้จริงๆ ท่านผู้ชม เนาะ
ใส่เตา มันกล้วยแล้วก็เนาะ
โอ้ย กล่องหนึ่งนี่กินบ่เบิด ใส่กล้วย ส่วนใหญ่เขาใส่กล้วยเป็นหลัก แล้วก็ใส่แป้ง ใส่ไข่แน่ โอ้ย อดใจบ่ได้
อันเดียวอิ่มเลย
มันอิ่มไวเลยเนี่ย
กินกับข้าว
มันสิฟูเนี่ย เขากินแบบอันนั้นเข้าไปมันอิ่มเลยอะ
แม่น
เอาคุณยายสรุปเป็นไง แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บ บ่ ถ้าเป็นพวก ถ้าเค้กทั่วไปนี่ผู้เฒ่าเราสิบ่ค่อยมักกินเด้ แต่ว่าเค้กกล้วยหอมมันสิเป็นแบบธรรมชาติเนาะ มันเป็นแบบกล้วยจังซี่นะ ปกติผู้เฒ่าเราก็มักกินกล้วยอยู่แล้ว โดยเฉพาะคุณยายบ่มี เรากินข้าวกับขนม ถ้าพวกขนมไข่ขนมอะไรสินะ เรากินกับข้าว
ตุนอยากบ่ตุน ตุนก็อยาก แซ่บ ตุน
นอน
เอาลง เอา
ตายหมดหัวมามันมาปนกบแล้วให้เพิ่น
เอา
กับกล้วย
เบิดแล้วพ่อ
นานๆทีสิได้สั่งเพิ่นดอกเนาะ อันนี้ก็เห็นกล้วยมันถูกก็ซื้อก็เลยซื้อมา
พอเบิดแล้ว
กล้วยมันสุกแบบ ที่เขาเฮ็ดเค้กอันนี้มันต้องเป็นกล้วยที่มันสุกจัดสุกงอมเนาะ แบบเละๆอ่ะ เพราะว่ามันสิได้มาปั่นง่าย
อิ่มแล้ว แซ่บๆ
ซื้อขนมเออ
พี่น้อง
เจ้าไปทาง
ไปเรียนแล้วจอม
แกงหน่อไม้ ไปลูกชายแกงหน่อไม้
มีได้กินแล้วจังก็มา
เขาจะไปกินข้าวเขาอันนี้ว่ะ เออ แกงหน่อไม้
ได้มันตึก เฮ้ย เอาลง
คันบ่กินแล้วงมไว้
น้องเพิ่นว่าบ่กินได้
อิ่ม
จนกันมาพุ้น
ตัวใหญ่
อิ่ม
ไม่แท้กินน้ำ
อิ่มบ่แม่เฒ่า อีกว่านี่ แล้วว่ากล่องเดียวกินบ่เบิด บ่ค่อยมักเฟืองนี่พอดีกินอันเนี้ย
มันก็ส้ม
มันบ่ได้ส้มแฮงได มันส้มแบบพอดีกิน
โอ้ย ตำแซ่บ ตำมันดิบ
เบิ่งเอายายมาไปแล้วสิมาเลี้ยงหมูข้างเฮือนข่อยนี่ ขนาดยังบ่ทันได้เลี้ยงแมงวันยังวุ่นๆอยู่
ตายเลยเนาะ มันหลายเนาะ
บ่จักมันมา
สุกแต่เก่า
ยามนี้มาแต่ไส
มันลอก
บ่ แต่เก่ายามแล้งมันบ่ได้มีนะ มันมีแต่ยามมะม่วงสุก
บัดนี้เพิ่นหยัง
กินข้าวข้าวหลามบ่ได้
เดือน 6 แต่เก่า
เมื่อยเลยจ้ะ
เดี๋ยวให้น้องติ๊บข้าวมาตื้อ
เมื่อกี้เราว่าเฮือนเจ้าก็มีบ่ ได้ผู้หมอ
เจ้าแล้วแต่ผู้มัก
โอ้ย มันใหญ่เลย
บ่มี มะเฟืองมันส้มมันแซ่บอยู่ มันสินุ่มๆ เลย มันสิบ่เข็ดแข้ว
กินกับเมี่ยง บ่เข็ดแข้ว นี่นะ ตำใส่อันหัวกระเทียม เออ หัวสิงไค
อุ้ย เขาเอาไปใส่ยำ อุ้ย ว่าสิ
มาเทนเขาเห็น
แม่เฒ่า ว่าสิอันไปเก็บอันตำเมี่ยงบักถั่วแห่สู่กินอยู่ บักถั่วแห่เต็มอยู่น่ะ นี่สวนน่ะ จนมันแก่
บ่มี
บ่มีแนวใด
มีอะ
เมื่อเฮาไปรี
กำลัง
รุ่นเด้
อีก 4-5 มื้อบ่
ออกมาเลยไป
บ่ ซุมมันแก่ มันแก่แล้ว
แก่
มื้อนี้ว่าจะไปตำสู่กินพันลืม
โอ้ย ไม่ใหญ่
อัดไว้แน่ ตะพังน้องนั่นเด้ ตะพังแหละ เอาหน้าจะลงบ่ได้
อันนั้นจนหาเอาในตะพังครับ
มาแล้วอัน
ในทางเข้าเนี่ยแม่ ในข้างหัว บนโพนนะ
คน
อยู่ซุมแก่แก่
แคมหัวนะก็
ข้างห้องไหน
นี่ข้างหัวนี่แหละ ข้างหัวทางเข้า
อิ่มมันจะบุญ
เดี๋ยวลงไป
กินไหม
แค่น้ำ
อีเบิดอีกอันนั้น
เอาเลยดินี่
เอานี่อิ่มมาแล้ว ให้ลุงบ่
ลมพี่น้อง บ่ได้ไปไสดอกมื้อนี้ก็ ลมหนาวอากาศเย็นดี แต่มีแดดแน่มื้อนี้ เมื่อวานนี่บ่มีแดดเลย
นะ บอกว่าหากะสีแต่เมื่อก่อนสีพันตะโก อีกทิศหนึ่งหมดแล้ว
มันเป็นยาบำรุงบ่หรือว่าเป็น
แม่น มันเป็นปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยน้ำ
หัวเชื้อ ปุ๋ยน้ำ ตากันหัวกันไข่
หัวเชื้อ
ไม่ใช่ว่า 2 โลเขาปลูกนะ โลขีดเดียว
จัก 2 โลนะ ใช่ จักไปว่ามา 2 โล
เอาลูกหลานมาแถมเขาปลูก 2 โล
อันนั้น
เฮาก็บ่ได้ติดแต่
ของเฮาบ่ได้ติด เขาก็ยังว่าโลกว่า
กินนะแม่ยายมา
เอามานะ
กินบ่เบิดซ้ำเลยนะ
กินบ่เบิดซ้ำ กล่องเดียวนะบ่ได้เบิดเด้พี่น้อง เอามาให้ลุงเลินกินหน่อยเด้อ
มีผู้เอาอยู่
แล้วเลิกงานแล้วลุงเลินน่ะ
มาเลยเนี่ย
เขาเอาเขาปลูกนะมีผู้เอา
ลุงเลินก็ไปทำบ้าน
ตัวเขามา
กินกันแบบสะใจ
ลุงเลินก็ไปเฮ็ดงานกรมรับเหมาก่อสร้าง
วันเสาร์
มื้อวันเสาร์
เออ วันเสาร์ บ่ได้บ่ไปเก็บเงิน 100
ในบ้านเฮาเนี่ย
อยู่เทิง
อันหลังที่เพิ่นอยู่หลังเก่าฮะ
หลังเก่าหลังใหม่นั่น
หลังแต่เขาบ่เฒ่าอยู่ตะกี้พุ้นน่ะ
เพิ่นก็อยู่อันนั้นเด้ มันมีอันเฮือนดิน
มันมีกุฏิน้อยเด้ เพิ่นอยู่น่ะ
ก็เลยไปอยู่กุฏิน้อยบ่
แม่น
เพิ่นบ่ได้นอน
เพิ่นบ่ได้นอนอยู่หั่น
มาเฮือนใหม่แล้วเฮ็ด
เฮือนใดบ่ไปแล้ว เก็บเงินเฮือนละ 100
เฮือนละ 100
ของแนวเขา บัดเป็นเวียกเป็นบุญเป็นงาน พอได้พระอยู่ในกระปุกไม้
มากแล้วสิปลูกใหม่บ่
แม่น
ถมดิน
เอาดินเขาซะก่อน
ถมดินมันต่ำ
มันเลิกนะฮะน่ะ ยัง
คุมเนาะ
เอา
ยัง
คูณขึ้นมาแล้วก็ตั้งเท่าไรเลยหันเพื่อสิซ้ำนั่นนะ
เบิดเท่าไรโลดแล้ว เอาเข้ามา
ของโสมันหันแม่นมันตื้อ
ทั้งม้างทั้งเมี้ยน
เออ ผู้ถอนก็ถอน ผู้เมี้ยนก็เมี้ยน ผู้ย่อก็หาม
มาก มันยาก แล้วมากมื้อเดียวกันแล้ว
อันนั้นแล้ว
มันหลายคนเนี่ย มันลึก เอามันมากลงซื่อบ่ได้ปลุกเนาะ
นอกจากสิไปนั่งเผากัน
จะค่อยสิลง มานั่งมือตามาเมาคือเก่าแล้ว
บ่ ผู้เผาก็เผา
ผู้เผาก็เผา
ผู้เฮ็ดก็เฮ็ด เพราะว่าอาศัยบ่เสียเงิน
เออ ไปให้หมู่เห็นหน้า
ครับ
เออ มีหญิงก็เก็บ ผู้ชายบ่ไปกะ
ขนาดมะเฟืองยังแมงเนาะ คือเอาลูก
ขนาดสุกกันเนาะ
แต่ปีกายงาม
อันต้นนี้ก็ของลาวเหรอบ่เนี่ย
มันสุกแล้วมันโอ้แล้วเฮ้ย
ปีหน้าก็เป็นเลย
หมากไผ่ หมากอันนี้หวานก็มีนะ อันพันธุ์ใหญ่จะเห็นอยู่ อันน้อยทำเพีย
โอ้ย หวานเนี่ย
ต้นบักใหญ่หน่วยห้าวนี่อะ
โอ้ย มันใหญ่เอ้ย
ข้อยเห็นอยู่อันเท่าเดือดผู้ไทย
มันข่อยมัน
มีแต่หน่วยซ้ำนี่ซ้ำนี่
ต้นนะ ใหญ่ซ้ำนี่แล้วก็ตายเป็นบก
และหวานหวานกกเงินใหญ่หน้าบ้านหน่วยห้าวเนี่ยหวานอันนี้ บ่มีสุก กินแล้ว
บ่เบิด
มันก็หอมของมันแหละ
หอม
หอมเป็นตาหวาน หรือว่ากินผสม
ในวัดบางกอกซานน่ะหวาน
ต้นมันใหญ่เนาะ
เขามาปลูกในใหญ่ซ้ำนี่แหละนี่นะ ตาย
ด้วงจอ
ด้วงจอ
เออ ในเฮือนนั่นแหละ
แม่นเลย
ของคุณยายจนสิเบิดกล่อง ยายน่ะเพิ่นว่ากินได้ครึ่งเดียว
แล้วกินกับข่อย
เออ บ่ คือเราสิคือสิกินเข่ง
น้ำได้สองบ่วง
เองกินน้ำสองบ่วงพอ
กินฮอดบ่เบิดซ้ำ ที่เหลือเนี่ยสิไปแบ่งเขาเจ้าเนี่ย ยังเหลืออยู่สี่กล่อง
มีนะหันเลย
ไม่มีคนกิน
ตัวหนึ่งอีกกินครึ่ง
อิ่มแล้ว
อันนี้ก็ครึ่งหนึ่ง
อิ่มเลย
มะขามกระดกดกอีก มะขามเจียงมันจะหน่อยพอดีแซ่บ โกนโพนอยู่ เป็นพวงพวง
มะขามบ่เจียงก็ยังดก
มันเป็นหลายรุ่นได
พวกหนึ่งเนี่ย
สองรุ่นสามรุ่น
เฮานั่นหน้าประตู
มะขามมันหลักเป็นจะเป็นยามใดใดมันไปเบิ่งปุ๊บเป็นพวก
บ่ อันบัดมะขามปีพอบ่ได้เป็นได เป็นน้อยเดียว บัดมะขาม ขามยามแล้งมันเป็นดกดก
แม่นอีหลี บัดยามหน้าน่ะ โอ้ย หาใส่ต้มกบบ่ได้มีเลยเนี่ยนะ
เป็นเสียง
มันเคยเป็นนั่นแหละ
จำตรงนี้
เพราะว่ายามนี่ว่าเป็นพวงเป็นพวงอยู่
สมบันเฮาบ่ได้อึดเดียวกินพี่น้อง มากระทันของยายรุ่นนี่กำลังสุกนี่ กำลังเหลือง
พวกอาหารก็เก็บไป
ดก
เชิญกินมื้อเว้นนี่
กินบ่ได้ดอกมันส้ม
ว่าผู้เขาเจ้ามักส้มมันเขาก็กิน
ก็เพื่อน
เห็นแต่ปุ้ยเนาะ เที่ยวมาตอนมากินเนาะ
แม่เชิญนะครับ มันจากหวานแล้วเราบ่กิน เรากินแต่ต้นมันส้ม
หรือว่าสิเอามาได้ว่ามากินซื่อๆนี่แล้ว
ใช่ก็
แม่เชิญ คันมากินเพิ่นว่ามีของขามเอามา
ก็ยังว่าแนวกินก็มาสู่เฮากิน
เค้กฮ้านแสงนี่แซ่บพี่น้องเนาะ แต่ซุมื้อนี้เพิ่นก็มีลูกค้าหลายอยู่ ไกลปานใดเขาเจ้าก็มาซื้อเค้ก
ที่สว่างบ้านดงหมดแล้ว
อยู่
เด็กน้อยเขานำมา
นาวานาพองพุ้นก็มา ฮอดหนองบัวพุ้นก็มา
บ้านหนองวัด
เรามีลูกค้าหลายเดี๋ยวนี้เค้กอ่ะ เนาะ
บ้านคึมบ้านคิม
บ่ได้หลับได้นอน บ่ได้พัก บ่ได้ผ่อน
ลูกสาวยายมาได้มาสั่งก้อนละ 500 จักวันเกิดผู้ใด
ได้เฮ็ดกับ
สั่ง
เจ้านั่นลูกเจ้านั่น
สั่งให้เขา
จักสั่งให้ไผว่าอัน ว่างบ 500 ว่าซั่นว่า
จักนี้
มันวันเกิดผู้ใด
มันไปไทยอยู่ มันไปอันชามนองพี่
ไปบ่
อีหลอย
หรือส่งอันสั่งให้เขาบ่จัก เห็นแซงว่า อันเราทักมาถามว่าก้อนละ 500 ว่าซั่น มึงดูแม่เฒ่าเค้กก้อนละ 500
ก้อนละพันก็มี
ก้อนละ 1,500 แล้วยังเฮ็ด
ก้อนละ 1,500 ก็ไปอันนั้นพุ่น
เอา บ่มีกล่องแล้วคืออีดาได้ให้อีพูน่ะ เอาถือกระโตกแต่เงินไปใส่เอาให้มันชวดไปให้ แบกเมือบ่มีกล่อง
เมื่อวานนี่ก็เขามาเผาเอา แล้วว่าเราเฮ็ดบ่แล้ว เราบ่รับก็มานั่งเผาเอา แล้วก็จนได้เฮ็ดให้
ก้อนละ 100 นั่นใหญ่ปานใด
นี่เด้นี่
เออ ซ้ำกอง
บ่แล้วเนาะ เห็นว่า
อันนี้ 40 อันนี้ 30 เนี่ย อันนี้ใหญ่ 40 เนี่ย มื้อนี้เอามาแจกฟรี เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยสิเอามาขายให้เจ้า
บ่ซื้อแล้วกินบ่ทันเบิดนั่นนะ
เว้าตั๋วเว้าหยอกเว้าเล่นพี่น้อง แต่ว่าเอามาให้กินแต่เทื่อก็เขาเจ้าก็กินจนบ่เบิดพุ้นล่ะ
สองสามมื้อนี่บ่ซื้อ
เอามากินกับข้าวเด้อแม่ใหญ่
แล้วก็ยังว่าคันให้ซื้อน่ะบ่ซื้อมันแพงแล้วว่าคันกินน่ะกินแล้วว่าคันให้
บัตรเลขอะนะ ได้แต่กระดาษก็ยังซื้อ
บ่แล้ว
อ่ะ เงินข่อยให้น่ะบ่มานเลยติ
บ่แล้วไปทาน
เอาไปทาน
ให้เงินไปซื้อเลขว่า
บ่ได้ซื้อ
ไปทาน
ไปโม่ให้บ่
นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ มื้อนี้ก็เอาเค้กจากร้านสาวแสงมาให้ชิม ก็บ่ได้กินแต่โดนแล้ว บ่มีสั่งตั้งแต่บ่แม่นปีก่อนบ่ สั่งอันเค้กกล้วยหอมเนาะ หังก็สิได้กินอีกรอบพี่น้อง
ไปพูดมาขายบ่ กูบ่อยาก
ไปแล้วพี่น้องจ๋า
เขาจะซื้อ
จ้า
สบายดี
เอามาให้
สบายดี
ข้อยน่ะอยากให้เขากินบ่ได้ เพราะบ่ได้กินแต่โดนนั่นเด้